สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุระเบิดหลายระลอกในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนช่วงเช้าของวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 นะครับทางการนั้นต้องแจ้งให้ประชาชนงดออกจากสถานที่หลบภัยหลังจากเมืองหลวงของยูเครนนั้นถูกถล่มต่อเนื่องตั้งแต่ตอนดึกของวันที่ 28 พฤษภาคมต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับได้ยินเสียงระเบิดอย่างน้อย 10 ครั้งในกรุงเคียฟเวลาประมาณ 11:10 น.ของวันจันทร์หลังจากระบบเตือนภัยการโจมตีทางอากาศทำงานไม่นานนะครับทางด้านวิตาลีคริสโกผู้ว่าการกรุงเคียฟนั้นก็เปิดเผยว่ารัสเซียโจมตีเขตต่างๆใจกลางกรุงเคียฟซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยนักในตอนกลางวันและประกาศให้ประชาชนนั้นอยู่ในสถานที่หลบภัยนะครับก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เปิดเผยนะครับว่าทางด้านยูเครนนั้นได้มีการสกัดการโจมตีเอาไว้ได้เนี่ยเป็นเสียส่วนใหญ่นะครับในขณะที่ยูริอินัสโฆษกของกองทัพอากาศยูเครนก็บอกว่ารัสเซียโจมตีในช่วงเช้าวันจันทร์ด้วยขีปนาวุธทิ้งตัวซึ่งคาดว่าเป็นขีปนาวุธอิสกันเดอร์และอาจรวมถึงขีปนาวุธ S-300 และ S-400 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับก็เป็นที่แปลกใจอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า S-300 กับ S-400 นั้นเนี่ยมันเป็นขีปนาวุธระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับไม่ได้เป็นขีปนาวุธเพื่อใช้ในการโจมตีสำหรับการโจมตีระลอกล่าสุดนั้นวาเลรีซาลุสนีผู้บัญชาการกองทัพยูเครนนั้นเปิดเผยนะครับบอกว่ารัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างน้อย 40 ลูกและโดรนอีก 35 ลำยูเครนสามารถสกัดขีปนาวุธได้ 37 ลูกและสกัดโดรนได้อีก 29 ลำนะครับแต่ว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นแสดงให้เห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของขีปนาวุธและก็โดรนรัสเซียถูกยิงร่วงดูเหมือนจะลดลงนะครับการโจมตีระลอกล่าสุดนั้นยังเกิดขึ้นขณะที่ทางด้านยูเครนนั้นเพิ่งเผชิญการโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่มาก่อนหน้านั้นด้วยนอกจากนี้นะครับที่เมืองคาเมลนิตสกีทางตะวันตกของยูเครนเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยนะครับว่ารัสเซียก็ได้ถล่มที่ตั้งทางทหารและก็มีการยอมรับแบบไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยนักว่าเครื่องบิน 5 ลำนั้นได้รับความเสียหายใช้การไม่ได้นอกจากนี้ก็เกิดไฟไหม้คลังเชื้อเพลิงแล้วก็คลังน้ำมันหล่อลื่นรวมถึงรันเวย์ของสนามบินนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับเวลานี้ยูเครนก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขากำลังเตรียมการในการปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ครั้งใหญ่ซึ่งเป็นสิ่งที่คาดเดาว่ากำหนดเวลาและเป้าหมายนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับแต่ในขณะเดียวกันทางด้านวิยาเซสลาฟกรัสคอฟผู้ว่าการแคว้นเบลโกรอดของรัสเซียก็แถลงนะครับว่าในส่วนของฝากฝั่งของรัสเซียเองนั้นก็ถูกยูเครนโจมตีด้วยปืนใหญ่แล้วก็ทำให้โรงงานอุตสาหกรรม2แห่งนั้นได้รับความเสียหายมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย4คนด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนก็นี่ล่าสุดนั้นรัสเซียโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้เมืองต่างๆของยูเครนได้รับความเสียหายแล้วก็สนามบินรวมถึงเครื่องบินนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันครับ